วันนี้เสนอเมนูลาบปลาดุก ฝีมือโดยแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดเป็นคนลงมือทำ ปลาดุกก็มีอยู่สองตัว แล้วก็กำลังหั่นผัก รอใส่ลาบปลาดุก ขั้นตอนต่อไปเป็นการเอาเนื้อปลาดุกออกค่ะ ชำแหละเนื้อปลาดุกค่ะ เนื้อกำลังฉ่ำๆ เอาไข่หลังออกค่ะ คนทำก็นั่งทำแบบสวยๆ ค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนการฟักปลา ฟักปลาให้เนื้อละเอียด พร้อมลาบค่ะ
พริก ข้าวคั่ว แป้งนัว น้ำปลา หอม แซ่บๆ ไปดูตอนกินกันเลยค่ะ
โอ้ แม่ แล้วแล้ว มากิน เรามาจัดถาดกันก่อน เมนูลาบปลาดุก แบบแซ่บๆ แซ่บ เอาไว้ก่อน เราจัดโต๊ะให้แม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแม่มานั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวน้อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้อยู่กับน้องเนยแล้วก็แม่สาวน้อยร้อยเอ็ดค่ะ มื้อนี้มากินเมนูลาบปลาดุก ลาบเองฝีมือแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดค่ะ แล้วก็ผักกับผักแกล้มก็จะมีผักสะเดา อันนี้แบบลวกเป็นยังไง
แม่น
อันนี้แบบต้มแบบลวกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผักสลัด แล้วก็สะระแหน่ แม่นบ่
แม่น สะระแหน่
กับพริก ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างฮ้อนๆ เอาละค่ะพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอันนั้นเลยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาเลย ลงมือเลย มื้อนี้มากับบรรยากาศตอนมืดๆ โอ้ย บ่มืด กำลัง
กำลังมืด
กำลังแลง
คำใหญ่ๆ บุ้ย คำเข้าพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงนะ
แซ่บ
ที่พี่น้อง สะเดา ผู้ว่าขมก็ว่าขมเนาะ แต่ว่ามันเป็นผักที่กับกันได้ แม่น แบบแซ่บ
หวานเป็นลม ขมเป็นยา
ขมเป็นยา ถูกต้อง กินอย่างนี้แล้วก็บ่ค่อยกินเนาะ ทุกมื้อบอกว่าขมเป็นลม หยังก่อ หวานเป็นลม ขมเป็นยา <laughs> แซ่บบ่บัดนี้ แซ่บ
จะบอกขอไปกินผักสะเดา
ไม่เอานี่แม่เนี่ย แม่กินเอง พี่น้อง โอ้ย เข้ากันว่ามันขนาดได้พี่น้อง
แอบเผ็ดอยู่นะ เพราะว่าใส่พริกผงแล้วก็หั่นพริกสดไปด้วย
มาหั่นพริกสดใส่นำ น้องเนยว่าคันแม่นฝีมือแม่เฮ็ดเป็นจั่งใด แซ่บ แม่เฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ เฮ็ดหยังก็ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ลูกสาวไง เฮ็ดหยังก็แซ่บ แซ่บ แซ่บ คันฝีมือแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดแซ่บอย่างเดียว ลูกสาวก็ได้ คำใหญ่ๆ เวลาก็เร็วๆ เนาะน้องเนยเนาะ
เผ็ดลงมาหู พริกออกก่อน
คำเข้าพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ มันสิต่วยใส่ สมาแซ่บแท้น้องเนย เป็นเมนูที่เฮ็ดกินเองได้พี่น้อง ปลาดุกเนาะ <coughs> ค่ะ คันอยากให้มันหอมๆ เฮาก็ย่างก่อนค่ะ แม่น ย่างเสร็จแล้วเนาะ ก็คือจั่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเนาะ แม่น มันก็จะได้หอม เครื่องปรุงพวกใส่ข่าใส่หยัง ดับกลิ่นคาวพี่น้อง แซ่บ
คำเปรี้ยว
หนูกินผักนี่ได้ปะ เฮาสลับกันเนาะ เอา หนูกินอันนี้
แสงเริ่มหนีแล้ว
ค่ำเลยพี่น้องนะ แป๊บเดียว เฮาบ่ได้เอาน้ำมานำบ่
แซ่บ แต่ว่าแอบเผ็ดมาก
คันบ่เผ็ดมันก็บ่
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ แม่น เวลาแม่เฮ็ดกับข้าวแม่เฮ็ดรสชาติแบบ
แซ่บ
แม่น <laughs> แบบรสชาติจัดๆ เลยนะพี่น้อง แม่น
ก็เป็นผักไข่เนาะ
ทอดไข่ให้น้องนาวาเห็นบ่ เห็นบ่ ข้าวเอาไว้ข้างล่างค่ะพี่น้อง
แสงเริ่มจะมืดแล้วนะคะ
เอาอีกบ่น้องเนย ตะเว็นก็ตกเร็วๆ พี่น้อง
ว่าซั่นเฮาขอย้ายโต๊ะนะ ย้ายที่กินไปอยู่ด้านใน ตรงที่เก่า ตรงหน้าหอพัก
อ๋อ
เดี๋ยวไปเบิ่งต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ย้ายออกมาข้างในแล้ว เฮาไปกินต่อ เพราะว่าด้านนอกตอนนี้มืดค่ำแล้ว เราก็ต้องย้ายเข้ามาด้านใน
คำใหญ่ๆ คือเก่าพี่น้อง ต้มๆ ออกมา เอาไป มาเปลี่ยนกัน นี่
เผ็ดแสบลิ้น
เป็นอะไรที่เข้ากันอีหลีเนาะ
ผักมันกรอบแซ่บ
นี่แหละพี่น้อง ถ่ายแบบนี้หนึ่ง สะเดา บรรยากาศค่ำเร็วๆ เนาะ แบบจ้าพี่น้อง หมดเลยผักสะเดา
เหลือเครื่องหมากพริก
หือ
หมากพริก
แบ่งกัน
หมากพริกกับผักนะ
หอมพี่น้อง หอมขิง
หอมข่า
ขิงข่า ใส่กัน ท่าทางขนาด
มีกระเทียมนำเนาะ เพราะว่าตอนกินนี่แสบลิ้น โอ้ ชาลิ้น
แต่ว่ามันก็ตัดคาวเลยเนาะ หอมใส่กัน ตำๆ ใส่กัน มันหมด
แต่ไม่ขอเอาพริกนะคะ
คือบ่ชอบมันเหมือนกันเนาะ
มันพริก
อืม
เมนูเนี่ยแซ่บ
สุดยอด
ผักก็แซ่บ น่ากินก็แซ่บ
หมดเลยพี่น้อง เป็นอาหารจานเปล่าเลย
เอาละค่ะ ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ แซ่บอีหลี